อันนี้คือขวานอะไรนะครับลุง
ขวานผ่าฟืนของฝรั่ง
ขวานผ่าฟืนของฝรั่ง
ตราสามระฆัง
ตราสามระฆัง
ของเยอรมัน
อย่างใหญ่นะ
ของเยอรมันนะครับ น้ำหนัก6 กิโลฮะ
โอ้6 กิโล
6 กิโล หายากมากน่าจะมีตัวเดียวในเมืองไทยฮะ
นะ ดาบไทย
ครับผมแต่เป็นดาบโบราณ
อ๋อ
เป็นร้อยปีอะครับ
ที่แบบ ที่เขาแบบลบราค่าฟันกันเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ ไอ้นี้มันเป็นดาบชาวบ้านชาวบ้านนะฮะไม่ใช่นักรบทหารพวกรบไม่ใช่
ดาบของคนใต้
ว่าไอ้นี่มันเป็นเดือยไก่ มีดเดือยไก่ทางใต้
คนใต้เขา
ไอ้ตัวนี้เขาทำมาเป็นรุ่นใหม่ถ้าเดือยไก่จริงมันจะเป็นตัวเล็ก
เวลา คนใต้วัยรุ่นเขาพกยังไงอย่างนี้ไหม
นี่แหละเหน็บเอว
เหน็บเอวอย่างเงี้ย
เหน็บเอว ครับผม เป็นอาวุธนี่แหละนี่แหละครับแล้วเอาเชือกปิด
อย่างเงี้ยนะ อย่างเงี้ย
แล้วก็เอาเชือกปิดไว้
เราเสื้อปิด เวลามีเรื่องเวลามีปัญหา
นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละใช่ใช่
อย่างเงี้ยเหรอ โอ้โห
ใช่
โอ้นักเลงเลยนะ
ครับผมถ้าเข้าใกล้นะปืนเอาไม่ทันนะครับ
ไม่ทันใช่ไหมถ้าแบบ
ถ้าประชิดนะฮะ
ถ้าประชันชิดอย่างนี้ก็คือไม่ทัน
ปืนเอาไม่ทัน
ไม่ทันเลยอ๋อ
ใช่ แต่ถ้าระยะห่างเนี่ยสู้ปืนไม่ได้
อ๋อ แต่ว่าผมว่าเขาแบบเล่นกันเชี่ยวชาญชำนาญมือมากเลย
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ควักเร็ว น่าจะมีการจัดแข่งขันนะแบบเนี้ยใครแทงเร็วกว่า
อืม